สบายดียังได้หาเลาะหากินคื่เก่าเนาะสวงนี่แล้วตอนนี้ค่อยกําลังจะไปเลาะหาฮักน่ใหม่ไปแกงทุกคนแต่การหาเห็ดไปนำคืออะไรเห็ดปวกเนาะจัาหน่อยหนึ่งแล้วเขาจะไปแกงเซโนไหม่คุจิโร่เซโนหนึ่งโอ้แสบารโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวไปเลาะหาก่อนว่าวันใดมีก่อนน่ใหม่เนาะอยู่เขตพิระเมืองปากซองคือเก่าโอเคบรรยากาศเป็นอะไรเดี๋ยววันนี้จะพาไปบ่งทุกคนบรรยากาศการเลาะป่าหาน่อหม่เก็บพักฮักนอหาเห็ดน้องคุจิอร่ป่ะนัน โอเคไปทุกคนคอยยางมากคอยเห็นหมากใหม่เึกหมาอีกยังหนึ่งตกลงง่ายนุ่มโดนลงมานี่เด้นี่นี่ดีไล่ไล่นี่นี่นี่เต็มเลยเนาะป่านดินเลยมันเป็นสีสมบูเต็มหนาที่กินบ่อยเนาะนี่โหมากมั้ยอืมเป็นสีแบบบวบๆเน่าๆกินบ่อยหรอกไปไปตัวเฮ้ยมักยังเกาะมะเขือเทนกินได้บ่ล่ะ มั่วกับบูกินเนาะโอ้มาเคลือเทือนทุกคนโอ้ไปต่อเนี่ทางที่เฮาวยางไปหาหน่อใหม่ทุกคนเขากิดขุดจิรอไปนแบนี่มาเบิ่งวิธีการขุดจิรอขดหยุดของเพิ่นนี่ขุดจิรอไปนแบบส่วนฝนตกนี้ขุดจิรอจะง่ายเป็นวันพอขุดคมมันจะโบลึกเป็นไงเห็นว่จแตกระเลิ่ดเจอแล้วเห็นเราขุดอยู่นี่เห็นว่เนี้ยกระดานโซ่กล่องผลมาเสียสับเวยส่วนี้โบลไดโบลไปยัง โอเคไปพูดต่อไปนี่ทุกคนเฮ้ามายางมาตามทางเพราะว่าเฮ้ามาหาฮักโนมัยยู่เคียต้นกาแฟาแล้วเฮาก็จะเห็นนี่ต้นกาแฟเห็นป่ะทุกคนต้นนี้ก็เป็นต้นกาแฟหน่อยเนาะกาแฟกาติมอค่อยว่าหม,มากมันค่อนข้างจะโอเคเลยเนาะดกดกไหลเห็นป่ะทุกคนก็จะเห็นอันนี้มันหมากกาแฟเนาะนี่บุษชันซุกเถื่ออีกประมาณสามสี่เดือนเนาะก็เป็นสามารถเก็บได้ เดี paid, ๋ยวยี่สุวนปูนก็ยิงเห็นมะเขืออ่าก็เมันเกาะมะเขือคนที่เขาใส่ตำัะหุ่งกันะเดี๋ยวมันจะมาจะพาทุกคนมาว่าตัวนี้ยังอะไรเนี่ยกาแฟเนี่นะเห็นบ่ทุกคนนี่มาเรียนซุกนนะนี่นี่มาตั้งเรียนเพือว่าหมาซุกแรียเนาะกาแฟโอ้มาเบิ่งมะเขือคนทุกคนนี่เด้มะเขือคนมะเขือคนที่เขาใส่ตำัะหุ่งกันเนาะ มันคนเอื่อนมาเคลอาคืนเนาะก็แล้วแต่เดี๋ยวขอเสิเอาจะขอเอาจากหมากหนึ่งซองหมากเนาะไปใส่ตามังหงอ่าปิดหยาวนิดหนึ่งเนาะพอมันมีน้ำทุกคนอ่าเอาจิกซองหมากซะ,อะโอเคทํยกิจบาสิเก็บเอาหน่อยหนึ่งทุกคนแต่ว่ามันได้มากแหละมันสุกไล่ละกาจิเก็บเอาได้ไล,ลเลยเนาะไปใส่ตู้เย็นใบทเพื่อเราจะใส่ตามังหงเขาเนี่ย แต่วิธีการเก็บนี่คอยเกลียบพิธีแบบหนึ่งนี่นี่ขันมันเฮาบโบเก็บมันก็จะเน่ากระแตกไปะทิมที่ซื้อแบบนี้แหละทุกคนเนาะแต่ในเดี๋ยวเฮาเก็บเอากะมันสุกกระเก็บเลยก็ได้เนาะแต่ว่าระมัดระวังเนาะมันมีน้ำน้ำปักมือแบบปวดดีเนาะวิธีเกลียบคนบอกว่ายังสีเนาะหักเด็ดแต์นี่เนาะเป็นง่ายขึ้นเอาเด้อค่อยๆเนาะนี่จิงสีแล้วเนาะเก็บเอามันคือคนไปใส่ตะมังหุงโอเค นี่ทุกคนใดล่ะมันะมคือขนอเอาไปใส่ตาบัองหงสนะ์เนาะแสแฉบเนาะขอสมบันๆนินึง,นงโอเคเดี๋ยวสิยญางต่อเนาะพาทุกคนไปหาโนมัยเนียนะ่ยไปแล้วตอนนี้เขามาหอดอยู่แคมนําทุกคนหวยนขนคางเจี๊ยยแล้วฝนตกเมื่อคืนนี้เห็นไหมนำระดับดาเพิ่มขึ้นเน้องบู๊ว่าสิขามได้บ่เนานะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยขอเห็นกาแฟเอ็งหามเลยมาเบิ่งทุกคนเห็นบ่นี่โอ้ยขนคางจะง่ามเลยตัวนี้อันนี้คือว่าอุดมสมบูรณ์นะทุกคนตัวนี้ไหมคขาว่าเป็นต้นงามเลยนี่เนาะ นึ่งกระจิได้ลากิลากิโลอยู่นี่เนาะอันนี้แม่นาเฟ่น้อยเนาะาเฟ่กาติมอแมม้อคอกคางใหญ่อยู่เดี๋ยวเฮายังต่อสิขามไปฝากเบื้องพูนเนาะแล้วเฮาจะไปหาหนรใหม่อยู่เบื้องนั้นไปแกงมื้อนี้เนาะไปแล้วตอนนี้เฮามาถึงกบไผ่แล้วนี่ทุกคนมาเบิ่ง ก็ะมีนอลาอยู่เลยทุกคนเเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะพอเอาวิธีการเอาโอ้นมะไยเนาะนี่เนาะทุกคนนมะไยนี่เอากสุ่มกักษาเกียวขั้นบ่ขั้นทถวมีคนเนี่นนได้ผูเฮาอืมทำไมได้ผู้เฮามันจีบมีคนมบ่โอ้ยงอนอยู่บ่เนาะนี่เป็นว่าอะไมาแลนอนี่จะได้อ่อนบ่ นอ,อนอยนู่นี่ทุกคนนอกจากเขาจะมาอานุใหม่แล้วเขาจะมีได้พักนี่นำ้ำนี่พักกูดเพิ่นพักกูดน,ำน้ำเนาะนี่ไปลวกกินวอยแสบขนาดแต่ก็มีจิโร่นี่สุนจิร่แล้เขาขุดมานำ้ำอ่ไปใส่แกงนงใหม่พวกเขาไเลายนงใหม่เด็ดๆนงใหม่ที่เขาได้มากอ่ะนี่เนาะนงใหม่นี่봐 ไซสขนาดไปนี่มีการซับนอใหม่เพิ่นอืมโอ้หนอเหี่ยวบ่าน่ะนะเพื่อนนี้ก็เฮ็ดนะไมดองคูเนด้ย,ดย,ดยนี่นะนอเหี่ยวนี้<อ>หมหนือร้อายมียุ่งร้ายออกมาขึ้นกันโอเคคอยเขาเขามาหาก,กอดึงกับไต้ร้ายหน่อเติบเกือบพวกแกงคนเนี้ยโอเคหลังจากเข้าหา น้องไม้แล้วเนาะก็ได้หลายเติบแหละเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการสอมทุกคนเขาจะเอากลับเมื่อเห็ดแกงกินเถอนแหละแต่ว่าเขาเสเอาเมื่อเบิดนี่มันหนักเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการสอมนี่นี่อ่าเขาจะสอมหักเอาตัวอ่อนมันแหละปอกน้องไม้นะเฮือ่านี่เสือซ่านเพันอยู่พี่พันก้อนนี่อืมเดี๋ยวตัวขั้นสอบเดี๋ยวคนหนึ่งเนาะ